แบกท้องลูกน้อยไปอยู่ไร่หมาเมิน ชีวิตล่าสุด ‘จุ๋ย วรัทยา ดีเจพุฒ ชีวิตเรียบง่ายที่ต่างจังหวัด หลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงและชาวเน็ตพากันแห่เดาว่าลูกคนแรกของดีเจพุฒ พุฒิชัย และ ‘จุ๋ย วรัทยาจะเป็นชายหรือหญิงอะไร ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาเฉลยแล้ว เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีได้ไม่นาน สำหรับการมีทายาทคนแรกที่พยายามมากว่า 3 ปี ของดีเจพุฒ พุฒิชัยและ ‘จุ๋ย วรัทยา งานนี้หลายคนลุ้นตามว่าคู่นี้จะได้ลูกสาวหรือลูกชาย ดีเจพุฒและจุ๋ยได้โพสต์คลิปทาง YouTube เฉลยลูกคนแรกว่าใครเพื่อนๆคิดว่าพีเจน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยขณะที่อัดคลิปอายุครรภ์ได้ 18 สัปดาห์แล้ว ถือว่ากำลังจะครึ่งทาง พร้อมอวดท้องที่เริ่มขยายใหญ่ขึ้นทุกวัน โดยในคลิปได้เห็นภาพของพีเจน้อย เหมือนโตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีนิ้วมือ แขน ขา จมูกโด่งมาก งานนี้จุ๋ยได้บอกว่าตอนนี้คือเห็นเพศแล้ว จริงๆแล้วจะเพศอะไรก็ได้ สมัยนี้เปิดกว้างมากๆ มาเพศไหนเราก็รัก พร้อมที่จะเลี้ยงและสนับสนุนในทุกๆเรื่อง โดยจุ๋ยเป็นคนบอกว่าได้ลูกชาย อย่างไรต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย ประสบความสำเร็จเรื่องการตั้งครรภ์แล้วเรียบร้อย สำหรับคู่รักคนดังอย่าง ‘จุ๋ย วรัทยา ดีเจพุฒ พุฒิชัย ที่ตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้ว และนับวันที่จะได้เจอหน้าลูก ล่าสุดทั้งพุฒและจุ๋ยได้พาลูกน้อยในท้องไปเดินชมไร่หมาเมินจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นไร่ที่พุฒจุ๋ย นอกจากบรรยากาศที่ดีแล้ว ผักและผลไม้ที่ปลูกในไร่นั้น พุฒจุ๋ยยังดูแลรักษามันเป็นอย่างดี มีทั้งเงาะ มะนาว และอื่นๆอีกมากมาย หลังจากที่ออกมาประกาศว่าภรรยาสาว ‘จุ๋ย วรัทยา กำลังตั้งท้องลูกคนแรกได้สำเร็จ ก็ดูเหมือนว่าที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างดีเจพุฒ พุฒิชัย ก็จะมีอาการเห่ออยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดดีเจพุฒก็ได้พา ‘จุ๋ย วรัทยา กับลูกในท้องเดินท้องไร่หมาเมินจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นไร่ที่พุฒจุ๋ยตั้งใจปลูกและดูแลทุกอย่างขึ้นมาอย่างดี โดยครั้งนี้ขอรับบทเป็นชาวสวน เดินเก็บมะนาวลูกโตมาปรุงอาหารอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ดีเจพุฒยังได้ปีนเก็บเงาะจากต้นมากินโชว์แบบสดๆ เรียกว่าลูกทั้งแดงสดและใหญ่มากจริงๆ ซึ่งเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกว่า ไปเก็บมะนาวและกินเงาะวรัทยาไร่หมาเมิน โดยพุฒจุ๋ยได้พาเดินทัวร์ไปยังบริเวณในบ้าน พร้อมตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทรงบ้านที่ถูกออกแบบมานั้นเป็นทรงอะไร เพราะดูไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ ซึ่ง ‘จุ๋ย วรัทยา ก็ได้เผยว่าเป็นบ้านทรงเรือสำเภาเอาไว้ค้าขายรับทรัพย์ จากนั้นเจ้าตัวก็พาเข้าไปชมบรรยากาศภายในที่มองออกมาแล้วเห็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้สุดลูกหูลูกตา